สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ครับ คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำโบราณที่ว่า โลภมากลาภหายไหมครับ หลายคนในยุคนี้อยากรวยเร็ว อยากได้ทุกอย่างในคราวเดียว จนเผลอทำลายโอกาสทองที่ตัวเองมีอยู่กับมือ วันนี้ผมมีนิทานชาดกเรื่องหนึ่งที่สอนใจเรื่องนี้ได้ดีที่สุด เป็นเรื่องของครอบครัวที่จู่ๆก็มีโชคหล่นทับ ได้พบกับหงส์ทองคำ แต่สุดท้ายกลับไม่เหลืออะไรเลย เพราะความโลภเพียงวูบเดียว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ลองมาฟังกันครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงม่ายคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับลูกสาว3คนในบ้านไม้เก่าๆ ฐานะทางบ้านยากจนขัดสน ต้องรับจ้างหาเช้ากินค่ำอย่างลำบาก โดยที่พวกเธอหารู้ไม่ว่า สามีที่เสียชีวิตไปแล้ว ได้ไปเกิดใหม่เป็นพญาหงส์ทองคำที่มีขนเป็นทองคำบริสุทธิ์ทั้งตัว และยังระลึกชาติได้ วันหนึ่งพญาหงส์เกิดความสงสาร จึงบินกลับมาเกาะที่ระเบียงบ้าน แล้วเอ่ยปากบอกความจริงกับภรรยาเก่า และเพื่อช่วยเหลือครอบครัวพญาหงส์จึงสลัดขนทองคำให้หนึ่งเส้น แล้วบอกว่า จงนำขนทองคำนี้ไปขาย แล้วใช้ชีวิตให้สุขสบายเถิด ตั้งแต่นั้นมาพญาหงส์ก็หมั่นมาเยี่ยมเยียน และสลัดขนทองคำให้วันละหนึ่งเส้น ฐานะของครอบครัวก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ แต่ทว่าความโลภเริ่มครอบงำจิตใจผู้เป็นแม่ นางคิดในใจว่า ถ้ารอให้หงส์สลัดขนทีละเส้น เมื่อไหร่จะรวยล้นฟ้าสักที สู้เราจับมันถอนขนให้หมดทั้งตัวทีเดียวเลยดีกว่า ลูกๆพยายามห้ามปราม แต่นางไม่ฟัง ความอยากได้อยากมีบังตาจนมืดบอด เมื่อพญาหงส์บินมาในวันรุ่งขึ้น นางก็รีบตะครุบจับตัวหงส์ไว้แน่น แล้วลงมือถอนขนทองคำเหล่านั้นทันทีอย่างไม่ปราณี แต่สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ทันทีที่ขนถูกถอนจากตัวด้วยจิตใจที่หยาบช้า ขนทองคำเหล่านั้นกลับกลายสภาพเป็นเพียงขนนกสีขาวธรรมดา ไร้ราคาค่างวด พญาหงส์เสียใจมาก เมื่อขนงอกใหม่กลายเป็นขนธรรมดา ก็กางปีกบินหนีไป และไม่กลับมาที่บ้านหลังนั้นอีกเลย ทิ้งให้หญิงม่ายนั่งกอดกองขนนกไร้ค่า ร้องไห้กับความโลภของตัวเองที่ทำลายบ่อเงินบ่อทองทิ้งไปกับมือ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า โอกาสดีๆ ในชีวิต บางทีก็มาในรูปแบบของการค่อยเป็นค่อยไป การเร่งรีบกอบโกยด้วยความโลภมักจะจบลงด้วยการสูญเสียเสมอ จงพอใจในสิ่งที่ได้ และภูมิใจในสิ่งที่มีนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ